เด้อ
ไหนไหนดูสิเลิศอะไหนไหนอุปา
เลือดแท้
ดคู่แฝดคู่สร้างคู่สม
เออเออ เลือดเลือดค่ะ
เฮ้ ย
เลือดเลือดงามๆเด้อจ้า
งามงามๆเด้อ
งามๆเด้อจ้า
โอ้ย
อืมอุ้ย
ป่างามวิลีงามวิลี
อืม โดนตายใส่ละพี่ แต่แท้เอ้ย
เออ
งามงามเด้อพี่น้องงามแต่แท้เถอะ
ปุ้ยงามคักเลยงามวิลีเออ
อุ้ยงามแต่แท้ได้ดอกนี่เออ แข็งได้ซุ่มนี่มีแต่ งามๆเด้
Je sais pas parce que il a fait sec,
ซุ่มนี่มีแต่แถวนี้มีแต่ดอก จุ่มๆ
on a, il a fait
ไหน
ได้เอื่อย
chaud.
เหม็นบ่
เฮ้ยพี่มีแต่ดอกงามๆเด้อ
Il n'y avait, il y avait pas de
จ้า
เป็นดีใจหลายโอ้ยพี่น้องเบิ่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 ง
champignons quand il faisait chaud.
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เก็บกองไว้ก่อน พอ นี่โอ้ยยุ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 ย ได้สามสี่ดอกมองนี่
มีแต่ดอกงามๆนู้นได้ยังมีแต่ดอกบานได้สี่ดอก
แม่นบ่
สี่ดอก
อืม โอ้ยฝนตกเบิดมือเลยพี่น้อง บ่ทันได้อยากกลับเด้นี่อยากย่างเล่นอยู่เด้นี่ โอ้ย เบิ่ง น้องได้หลายแล้วถึงเจ้าของเก็บได้ถึงเขาเก็บซอยใส่มาเหยียบงอลง <laughs> สิ ผมเจ้าของนี่แหละวะ <laughs> เบิ่ง งอก็อยากขึ้นย่างไปย่างมาเตะงอ อือ ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เอาโหลด เดี๋ยวไป ไปเลือกเอา สร้างถามเขาเนาะดอกงามบ่
ดอกเดียวนี่ง่าย
เออ
ง่าม
ตุปูเลยเป็นบ่
แมน
พี่พ่ออยู่นี่ดอกหนึ่งนี่เอาซะก่อน
ได้บ่พี่
นี่พ่ออยู่นี่มันบานนี่ล่ะเพอเวอร์อยู่นี่ เออ โอ้ย บ่ค่อยงามปานใดดอกแต่ว่าเอาคือเก่าล่ะ
งามมางามพอจะบากินได้
เออ
กินได้น้องเมียเพิ่นเบิด
ไหนไหนดูสิเลิศอะไหนไหนอุปา
เลือดแท้
ดคู่แฝดคู่สร้างคู่สม
เออเออ เลือดเลือดค่ะ
เฮ้ ย
เลิศเลิศงามงามๆเด้อจ้า
งามงามๆเด้อ
งามงามๆเด้อจ้า
โอ้ย
อืมอุ้ย
ป่างามวิลีงามวิลี
อืม
มันหมาน
มันเกิดแถวข้างเทิง
อืม
ฮะทางใดอีก
ข้างเทิงหลาย
อืมทางเทิงทางใด
ยับขึ้นไปข้างเทิง
โอ้ก็จังกันยับไปเพิ่น
อืม
โอ้ยเบิ่งหนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด มาเด้อพี่น้องเก็บเฮ็ดมานี่ หายป่วย
ไอ้ปุ้ย
มาเก็บเฮ็ด
เออฝนป้าพี่น้องฝนกะตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด มีหมูพอได้เก็บอยู่เด้
อุ้ยพ่อได้เก็บอยู่พ่อได้เก็บอยู่จ้า
เออ คันแมนมาผู้เดียวเนี่ยคอยว่าเป็นตา
โอ๊ยสิโดนตายใส่ละพี่
โอ้ยเหยียบตั้งหลัง
เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออเฮ็ดพี่น้องโอ้ยงามแต่แท้เออเฮ้ย
เออ
งามงามเด้อพี่น้องงามแต่แท้เถอะ
ปุ้ยงามค่ะเลยงามพี่หลีเออ
อุ้ยงามแต่แท้ได้ดอกนี่เออ งาม
เขาพอได้นั่นอุ้ยจะไปตัดไก่ปะนั้น
งามงาม ตัดออกจากสีเอาที
เอาให้โตเด้
บอเอาโลด
เอา
บ่ได้ได้เหรอ
โอ้ยเบิ่งมาตาหายใหญ่
เอาโลด
ขอบคุณหลายๆจ้า
บ่เป็นหยัง
ไป
พี่ได้คะคุณแค่เพิ่งคุณได้ได้พี่จิน
ไปโลดไปโลดที่ไปแล้วเมื่อกี้
ไปทางไหน
ไปทางไหนหมองมัน
ทางมันมีเห็ดเด้อ
ไป อ้อมๆแถวนี้ละ
เออน้ำมันนี่อ้อมหนาอ้อมหลังกลับไปกลับมาพอคือเก่า โอ้ยพี่น้องมาเก็บเห็ดแบบมวนๆเด้อ
แต่ว่ามันบานเบิดมันบ่สูง
เออว่าเป็นอย่างมันอ่อนอยู่กะโอเค
ที่ไปงานวันเกิดคน <laughs> เงินนี่ล่ะเนาะขี้ข้านล่าง
มือใด เอาโอ้ โอ้ยเบิ่งเขาเก็บซอยเด้นี่พี่น้องมึงน้องเขาเก็บซอยผู้พามา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า น้องมาเก็บน้องพามาเก็บ
มันสิบ่เละสบอข้างล่าง
เป็นหยัง พออีกแล้วพี่น้อง ตุมุตุมิ โอ้ย ดอกหนึ่ง ตาบ่ดีเหลียวบ่เห็นเด้นี่ใบเออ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 น้ำปัก ใบใหม่ ใบใหม่สีเดียวกันกับดอกเห็ดเลยค่ะ เอา เออเดี๋ยวพี่ไป โอ้ยงามใส่ใส่ได้อยู่ เออเออเออน้ำน้ำ โอ้ยน้ำก็คือมาอันตรายค่ะเธอ แม่นี่ เอาถุงมานี่มันกิ่งหนากิ่งหลัง
ตะกร้าที่ผมมี
มี
มันที่เอาดอกนึง
ใส่พูดหน่อยพี่พ่ออีกแล้วดอกนึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาดอกนั่นก่อน ลอดตาสายทิศ
เอาถุงสะพายมามันแบบมันแบบ
นี่ดอกหนึ่ง
เลือกเนาะเลือกอัน ดอกนุ่มๆใส่กระเป๋าสะพาย
เออ งวดหลังก่อนถ้าได้ไหมสิเอากระตามาดอก บัวยังมีงวดหลัง
งวดหลังจะมาเก็บเห็ดฟองแตก
โอ้ยพุ่นน่ะ เพอเวอร์อยู่พุ่นน่ะ เอ้ยหลอดตา เพอเวอร์ละเพอเวอร์เพอเวอร์เนี่ยพอ
อย่าเฝ้า รอรอหาใกล้ๆหมู่อยู่ที่เฮีย
เอาใส่ได้คือกันละเอาไปลอกออก
เน่าและบอก
มันก็บ่นาวดอกเอาไปลอกกันนะมัน ฝรั่งเพิ่นเอาไปลอกกัน เผิงมันออก
ที่แค่ไปซื้อแป้ง
ซุปแป้งทอดบ่เคยกิน
เอา
เห็ด
แค่ไปดู
เห็นบ่พี่บ่เคยชุบแป้งทอดจักเที่ย
ไอ้ไอ้ดอกเท่าๆนะ
อืม
ไอ้ไอ้
โอ้ย เข้ามาปลาน้ำโอ้ยออกบ่ได้แล้วบัดทีนี้
สาธิตแต่ก็อย่าเตะมันถึงแล้ว
งาม
นี่ดอก นี่นี่นี่ เอาละดอกนึงนั่ง โอ้ย คุณน่ะงามคัก
แถวนี้เฮ็ดงามเด้อแถวนี้เฮ็ดงาม
เออ
แถวนี้กำลังความงาม
เออคุณน่ะ นิสัยอีก ว่าเป็น
เบิดละมั้ง
เออ
ยังบ่เบิดดอก
พี่เป็นกะปิเราในในกระเป๋า เอาละ
โอ้ มีคนมาเหรอก็
โอ้ย นี่หนึ่งดอก โอ้ย ตะมูตะมิตะปูตะปิ ไม่ได้ ผ้ากระหลายหลาย เบิ่งผู้ถือถุงผู้ถือถุงอัน <laughs> ถุงเฮ็ดไห้ <laughs> ทั้งเก็บไห้ทั้งถือไห้
เฮ็ดพีบ่แม่นเป็นกะปิ
นางมานี่ดัวว่าเป็นหยังดอกก็ไปล้าง ญาติกันเห็นเห็ดคำแล้ว
คำ
มันเอเฮ็ด
คำกระซังคำ
โอ้ ยเดี๋ยวดันเก็ต
โอ้ ยคือมาเลิศแท้
เดียว
เดี๋ยวไปเอาดอกนั่นก้อนตุ้มๆมั้งอ่ะท่านได้
นี่คือว่าเอาดีดอกนี่ว่าเอามา
เอาอยู่ เอาเอออ่ะเอา
แต่แท้พี่น้องเอ้ยโอ้ยงาม
เอา
งามแต่แท้เอ้ยพี่น้องเอ้ยงามแต่แท้เนียนอุ่นตุดอยู่
เอา ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เนียนเนียนงามงามงามแท้
เอาตัดขายพี่
โอ้ยงามแต่แท้เฮ้ย อีหลาคำแพงอีแดงใจวาย อืมงามแต่แท้
ติดเหลืองแล้วคลิปไอ
งามแต่แท้เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ด โอ้ยงามมีแต่งาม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 คนผู้งามมันก็งามเฮ็ด หนูเห็ดน่ะ
เฮ้ยนี่ไง
อืม
โอ้ย
อืม
ฝรั่งกลับบ้านเบิดแล้วยังแต่คนไทยไหนของตัวเอง
เอาแค่นี้ กระซัง หนูได้สองดอกเลยดินี่
โอ้ ยเบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้องจ๋าเฮ็ดเพิ่นเงือดหลาย เพิ่นว่าแต่เพิ่นบ่ได้เพิ่นไปอัดเงียบอยู่ผู้เดียว
จะเป็นงามแต่แท้นี่ เออโอ้ยดอกงามแต่แท้โอ้ย งามแต่แท้เฮ้ย
เออของไก่หน่อยเดียวนึง
สะอ่อน ตาอะไรคือพี่ เฮ็ดหรือจ้าแท้นี่
ไหนดอกอะ โอ้ยจะแม่นเหลียวเห็นสีเดียวกันกับใบใหม่เอาโหลดข่อยบ่ได้ดอกข่อยตาถั่ว
งามงาม งามแต่แท้นี่
มืดแล้ว
นี่คือ
จากโมงเหรอบุ
สี่โมงกว่า
อ๋อสี่โมงกว่าโอเคว่าเป็นหยัง
หกโมงมันก็มืด
อืม ลงปลา
เฮ้ย
ออกปลาบ่ได้เลยพี่น้องเห็ด
สี่โมงสี่สิบสอง
เห็ดพอได้เก็บอยู่จ้ะ เบิ่งน้องเขาไหมพักเอ้ยอาปูอาปีอาปู
โอ้ ยบังเออกล้องจะตายคือมาดีแทะตา
หลอดตาตัวแหละ
เออ
ส่องสิเดี๋ยวไฟมาส่องหาเราด้วยพี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเงือดไหล
เฮ็ดกำลังคว่ำออก
เมียนเมียนเมียน
มีแค่นี้มีแต่ดอกจุ่มๆนี่
โอ้ยเทียหลังจะได้พกไฟมาน้ำเลยนี่ โอ้ยปลาเป็นตะเก็บมาน้ำมูอะไรจังเสียงก็พอมาอยู่เดียวพี่น้องกันมาผู้เดียวที่เป็นเวิงวางเนาะ
ใจเย็นๆเด้อ โอ้ยห้ามบุจักป่าลงทางพี่
เออหายนี่หาย
มา มาบ่ได้ลงทางได้
เออ
หัวมาตามเอาเราได้แบบนี้
ตามพ่อสัมบอ นางก็เห็นดอกนั้น นางอยากตายกวนมือ
อยู่ไซนี่ ตาย โพดโพ
นางยังตาม นี่อยู่นี่ เบิ้งเบิ้งเป็นนักเฮ็ด <laughs> กลับบ้านแล้วหาโมงกว่าแล้ว ได้ผู้ละผู้ละ
โอ้ย
หนัก
นักเฮ็ด นักเฮ็ด
ไหนเบิ้ง เฮ็ดเพิ่นได้งามหลายเบิ้งเพิ่นแลน เบิ้ง
มีแต่ดอกงามๆเลย
เฮ้ยสะออนหลายมีแต่ดอกงามๆ ไปฝากผู้บ่าวทางไหนล่ะ
งามเลย บ่ให้สิให้อัน ให้หมู่พ่อใหญ่นำนี่
อืม เมืองของยายขาว
งามอยู่เด้
เออ
งามอยู่
สำเนียงก็ดีใจดอก ได้มาเที่ยวป่า
อะไร
Meilleur, les petits.
อ้าวิฮอลา อ้าวิ
Les petits. Regarde les, les, les messieurs dames, ils ont voir tout ce qu'ils ont trouvé, mais que des cèpes ils ont. Ah oui. Mais c'est des petits. Mais vous, là, dans le sac, c'est un... Vous avez vu à côté, là?
เอ้ยอันที่เพิ่มเว้ย
Et nous, c'est ceux-là qu'on prend.
อย่าไปบอกเลย
บอกเขาว่าน้อยเดียวอ่าวิเซบงซาสลิลา อ่า เว
Mais faut, par contre, faut enlever ça.
วิ
ไปปิ่งปน
Ça, il faut,
อืม
faut pas manger ça, hein.
On mange, c'est tout le chapeau.
Juste le chapeau. Oui, oui, oui.
ได้เฮ็ดลม
Ouais, un petit cèpe
มัว
Oui, c'est joli aussi.
encore.
ได้เฮ็ดลมลายไปซั่นว่า อืม
Ouais, les petits sont bien, les petits. Ça, c'est les mieux. Et ben, va voir le sac des messieurs.
เออ
Thierry, ils en ont trouvé plein aussi. Combien de temps vous avez été? Une heure?
On non, plus
Ah ouais.
quatre heures.
Non.
On dit à midi.
พวกนึงกี่
Non.
มวน
เป็นจั่งใดมื้อนี้
โอ้ยดีใจแห้งจ้าพี่น้องโอ้
ดีใจแฮงยกขึ้นสูงๆ
ยดีใจ
เอาไว้เอาไว้จังหน้าขึ้นสูงๆ
ดีใจแห้งเด้อพี่น้อง
เออดีใจหลายขี่มอเตอร์ไซค์มา
ดีใจหลายที่สุดมื้อนี้มานเฮ็ด
บ่อยากออกบ่อยากออกจากป่าเลย
Combien de kilos?
สนุกสิ ปะ
Je sais pas.
ทัวร์กากิโล
Nous, on pèse. On, on...
เด้อก่อน
Cette année, je pense, c'est beaucoup. C'est, c'est plus que
ดอกแข็งได้
เออ
euh,
ซุ่มนี่มีแต่ งามๆเด้
Je sais pas parce que il a fait sec, on a, il a fait
ซุ่มนี่มีแต่แถวนี้มีแต่ ดอกจุ่มๆได้เอื่อย
ไหนเหมือนบ่
chaud.
เฮ้ยพี่มีแต่ดอกงามๆเด้อ
Donc il n'y avait, il y avait, il y avait pas de
จ้า
เป็นดีใจหลายโอ้ยเป็นห้อง
champignons quand il faisait chaud.
หวีดไว้หวีดไว้อยู่ไหน
Mais maintenant, c'est un peu trop, trop d'eau.
นี่มีแต่งามๆ เบิ่ง
Et puis, euh,
อืม
มีแต่งามๆ
ben, les feuilles, moi, je, je
ทางนั้น
อืมมี แต่งามๆตุ่มๆ
sais pas, je sais pas.
ทั้งนั้นเลยของนาง
c'est un peu très difficile pour regarder, oui, oui.
Oui, mais c'est bien, c'est bien.
อืม เอาเพชรยังกินแกงผัด ต้มหมก
Et vous allez manger quoi avec?
แกง
Euh,